ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ คลิปนี้นะครับเป็นวิชาศิลปะนะครับในระดับประถมศึกษาปีที่ห้านะครับอ่าเรามาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ งานคราวที่แล้วนะครับ หวังว่าทุกคน คงตั้งใจทำมาดีนะครับ ครูได้เห็นตัวอย่าง เห็นชิ้นงานของบางคนที่ส่งมาแล้วนะครับ โอเค เป็นที่พึงพอใจมากนะครับ ก็ขอให้คนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ตั้งใจทำให้สวยที่สุดนะลูกในเรื่องของการ ออกแบบลายเสื้อด้วยลายดอกลอยนะครับ ที่ครูได้สั่งไปนะครับ วันนี้นะครับป ห้า นะครับ เรามาพบกันในคลิปนี้อ่า วันนี้เราจะใช้ภูมิปัญญาภูมิปัญญาทางศิลปะของเรานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ต่อคนอื่นนะครับ เป็นประโยชน์ต่อน้องๆ หรือคนที่เขา ใช้ ด้อยโอกาสกว่าเรานะครับในในแง่ของการทำของเล่นอ่า เราเรียนเรื่องของภูมิปัญญานะครับ ศิลปะพื้นบ้านนะครับ แต่ด้วยเหตุผลของสถานการณ์นะความจำเป็นนะครับ ลูกเราจำเป็นจะต้องศึกษา แล้วก็เรียนอยู่ที่บ้านนะครับอ่าวันนี้เราเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาพูดกันเลยนะครับ งานตัวนี้นะครับ ก็ขอให้เด็กๆมีนะครับไม้ไอศครีมอ่าหรือเรียกสั้นๆก็ว่าไม้ไอติมเนี่ยครับ มีไม้ไอติมอย่างนี้นะครับสิบชิ้น อ่าสิบชิ้นหมายถึงชุดละสิบชิ้นนะครับ ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบอันอ่าเด็กๆต้องมีไม้ไอติมสีธรรมชาติแบบนี้นะครับยี่สิบอันนะครับลูกยี่สิบอันอ่าแบ่งเป็นสองชุดชุดละสิบอันนะครับอ่าอุปกรณ์ต่อไปที่เราควรต้องมีที่ต้องใช้แน่นอนเลยคือดินสอนะครับดินสอยางลบปากกาเมจิกสีดำนะครับ ที่เราต้องใช้แน่นอน และก็สีนะครับสีอ่าวันนี้เรามาทำงานกันเลยนะครับ เรามีไม้ไอติมอยู่สิบอันนะครับ เราเอามาเรียงก่อนนะลูกเรียงให้เป็นระเบียบนะครับ เรียงให้มีขนาดเท่าๆกันนะครับลูกอ่าเรียงก่อน เรียงให้เป็นระเบียบนะครับ เรียง อ่าเมื่อเรียงแล้วนะครับอ่า จัดระเบียบให้ดีอ่าเรามีสกอตเทปอ่าลูกสกอตเทปนี่เราหยิบสกอตเทปมา เราเอามา ครับเอามาคาดนะครับคาดลงไปบน ไม้ไอศครีมนี้นะครับ เด็กๆติดลงไปบนไม้ไอศครีมที่ที่เราเรียงเป็นแผ่นไว้นะครับ คาดลงไปนะลูก อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เด็กๆอ่าเราติดแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ดูใกล้ๆอ่าเราคาดสกอตเทปนะครับ ลงไปบนไม้ไอติมไม้ไอติมแบบนี้แล้วเราคว่ำลงอ่าไม้ไอติมจะติดกันเป็นแผงนะครับลูกติดกันเป็นแผงแบบนี้นะครับอ่าครูให้ทำแบบนี้นะครับสองชุดชุดละสิบอันนะครับ ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ สองชิ้นด้วยกันรวมไม้ไอติมทั้งหมดยี่สิบอันนะครับ แบ่งเป็นสองชุด ชุดละสิบอันอ่าคาดสกอตเทปเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราออกแบบนะครับดีไซน์ภาพลงไปนะครับ เราจะใช้ดินสอวาดก่อนอ่านี้เราอยากได้รูปอะไรเราเด็กๆก็วาดลงไปเลยนะครับอ่า วาดให้เห็นนะครับในในที่นี้ครูจะวาดเป็น เป็นเป็นนี่อ่ะเป็นปลาหมึก วาดไปก่อนนะลูกเราวาดลงบนไม้นี่เลยลูกวาดลงบนไม้เลย วาดลงบนไม้เลยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เรายังเส้นเรายังไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ให้เด็กๆวาดลงไปเราใช้ วัสดุท้องถิ่นที่เราหาง่ายๆนะครับไม้ไอศครีมนะครับอ่ะเราวาดลงไปนะครับลูก อ่าเราอยากให้หูตาอยู่ตรงไหนเราวาด อาจจะวาดยากนิดนึงนะครับลูกแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดนะครับเมจิกที่เรามีอยู่นะครับเนี่ยหยิบมานะครับเราเอามานะ ตัดเส้นนะครับให้ชัดเจนขึ้นนะครับ อาอาจจะวาดยากนิดนึงนะลูกเพราะว่ามันไม่ได้ทำบนกระดาษนะครับเด็กๆก็ค่อยๆทำนะลูก อ่าค่อยๆทำไปนะครับ วาดให้เห็นชัดๆลงบน นี่ครับบนไม้ไอศครีมที่เราแปะเป็นแผงเอาไว้นะครับลูกอ่า ปึ๊บเรากำหนด อ่า ปึ๊บอ่ามาเราได้แบบนี้นะครับอ่า เราได้แบบนี้นะครับเด็กๆจะเห็นว่าเราใส่ภาพเสร็จแล้วนะครับอ่าเด็กๆก็เพื่อเพื่อไม่ให้เกิด ความนะครับหลง ชิ้นกันเราเติมหมายเลขนะครับลูกไว้ที่ปลาย ของไม้ไอศครีมนะครับเติมหมายเลขลงไป อันนี้ครูมีถึงสิบเอ็ดอันเลยทีเดียวอ่าสิบอันสิบเอ็ดอันนะครับไม่ต่ำกว่านี้นะครับ โอเคเติมหมายเลขเสร็จเราใช้สีอ่า ระบายลงไปเลยเหมือนเราระบายในกระดาษนะลูกระบายลงไปนะครับระบายลงไปในกระดาษเหมือนในเราทำในกระดาษเลยครับอ่า แล้วแต่เราเลยลูกให้สีสันยังไงตามใจฉันแต่สังเกตไหมครับว่าตัวภาพครูจะเน้นเพียงว่าตัวใหญ่อ่าให้มันเต็มพื้นที่ ครับสีสันก็ให้มันเข้มเข้มสดใสอ่าระบายไปตามนี้เลยนะครับลูกอ่า เราชอบตัวอะไรตัวสัตว์ตัวภาพแบบไหนขอเน้นย้ำว่าวาดตัวใหญ่ๆนะครับลูก ให้เต็มพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่ของไม้ไอศครีมไม้ไอศครีมจะไม่ขยับเขยื้อนเพราะว่าเรายังไงเราแปะสกอตเทปเอาไว้นั่นเองนะครับลูกอ่าแล้วก็ระบายไปนะครับทำแบบนี้มาสองเซตอ่าเมื่อเราลงสีเสร็จเรียบร้อยอ่างานสำเร็จมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่า เห็นไหมครับหน้าตาของงานที่สำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้อ่า ให้เด็กๆดูนะครับ อย่าลืมเลยนะครับห้ามลืมคือการใส่หมายเลขนะครับเด็กๆต้องใส่หมายเลขด้วยนะครับ ใส่หมายเลขให้ครูเห็นด้วยว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับลูกอ่าเราจะเหมือนคล้ายๆจิ๊กซอว์นะมันจะออกมาคล้ายๆจิ๊กซอว์แบบนี้ อ่าหน้าตาของงานตัวนี้สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นแบบนี้ อ่าใส่หมายเลขให้เรียบร้อยจะเริ่มจากศูนย์ถึงเก้าก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับดูนะครับ อ่ามันจะเป็นงานจิ๊กซอว์แบบนี้แบบง่ายๆนะครับ ภาพนะครับให้มีการตัดเส้นให้สวยงามนะครับ ลงสีให้สวยงามนะครับ เราเขียนหมายเลขไว้นะให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งถึงสิบ ศูนย์ถึงเก้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ใส่หมายเลขให้เรียบร้อยแบบนี้เด็กๆไม่ยากเกินไปนะครับอ่าอุปกรณ์ก็มีไม้ไอศครีมนะครับสกอตเทปสีปากกาเมจิกนะครับเราจะลงสียังไงก็ได้ให้สวยงามแต่ให้ตัวภาพของเรานั้นเด่นเห็นชัดเห็นไหมครับลูกภาพจะเห็นชัด จะเป็นของเล่นง่ายๆนะครับสำหรับเด็กเล็กๆนะครับทำให้น้องๆเล่นหรือว่าเด็กที่ด้อยโอกาสทางตามต่างจังหวัดหรือสิ่งใดก็ดีนะครับทำเป็นของเล่นสนุกสนานฆ่าเวลาครับบวกเอาไอเดียทางศิลปะเข้ามาช่วยนะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ในวัสดุที่หาได้ ง่ายๆนะครับอ่าเวลาส่งครูส่งยังไงอ่าไม่ต้องไม่ต้องแปะสกอตเทป เป็นแผงแบบนี้มาส่งครูนะครับอ่าไม่ต้องแปะลักษณะเป็นแผงแบบนี้มาไม่ต้องนะครับให้นักเรียนนะเขียนหมายเลขให้เรียบร้อยนะครับและทำการ เวลาส่งครูนะครับ ให้นักเรียนมัดอย่างนี้มา อ่าแยกชิ้นมานะครับ แยกมาเลยมัดหนังยางมาให้ปกติแบบนี้อย่าลืมว่า คนละเซตกันอ่าทุกคนต้องทำทั้งหมดสองเซตนะครับเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับสองเซต สองเซตเซตละสิบชิ้นนะครับอ่าให้ได้สองเซตแบบนี้ ขอย้ำว่าตัวการ์ตูนตัวภาพให้ใหญ่นะครับเทียบกับมือของครูเห็นไหมตัวจะใหญ่อ่า อ่าเพื่อให้เด็กๆได้เห็นชัดเวลา เราเล่นนะอันนี้เป็นกิจกรรมฆ่าเวลาได้อ่าให้ทำมานะครับคนละสองชุดด้วยกันนะครับเวลาส่งครูนะครับก็ให้มัดหนังสติ๊กมาหนังยางแบบนี้นะครับรวบมาแบบนี้ อ่า สำคัญเลยนะครับตอนเขียนรูปเนี่ยนะครับตอนเริ่มเขียนอย่าลืมนะครับ แปะสกอตเทปยึดด้านหลังนะครับไว้ก่อนเพื่อกันขยับเขยื้อนนั่นเองนะครับ โอเคอ่านี่คืองานศิลปะของสัปดาห์นี้นะครับคงไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กป ห้า นะครับโอเคครูจะรอดูผลงานนะครับเมื่อเราเปิดเรียนได้แล้วหรือสถานการณ์ดีขึ้นนะครับเราพร้อมเราก็นำมาส่งครูนะครับขอให้รวบรวมมาไว้นะครับเพราะทุกอย่างครูบันทึกไว้หมดแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับวันเวลาบันทึกไว้เรียบร้อยนะครับก็ทำงานแล้วก็ลงวันที่นะครับส่งครูงานสองตัวนี้คือทุกคนต้องมีสองเซตด้วยกันนะครับ สองเซตเซตละสิบชิ้นนะครับ สองเซตคือคือสองภาพนั่นเองอ่าให้ทำมานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าขอให้เด็กๆนะครับดูแลตัวเองนะครับดูแลสุขภาพนะครับจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับการเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับดูแลสุขภาพนะครับลูกสวัสดีครับ